นี้นะครับเรา ได้มาทำการนะครับ เจาะน้ำบาดาลนะครับ ตอนนี้เป็นพื้นที่หาน้ำยากนะครับ ตอนนี้เจาะลงไปนะครับจะ40 เมตรแล้วนะครับ ยังไม่เจอหินเลย เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว ขึ้นมา ตอนนี้ถ้า เราจะเจาะ ลงไปให้หมดก้านเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเป่าดูน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำเราค่อยลงกันพังแบบโหดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ วัดตามกราฟนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ได้มาแล้วเราขอลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยว หมดน้ำไปนะครับ 4,000 ลิตรนะครับ วันนี้เป็นโพรงนะครับ ชั้นดินเป็นโพรงเยอะนะครับ น้ำหมดไปแล้ว 4,000 ลิตรนะครับ วิ่งกันสนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา รอดูนะครับ ตอนเป่าน้ำนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นะครับยังเป็นดิน เหนียวนะครับ เป็นดิน คนเขาเฒ่าคนแก่เขาเรียกว่าตับควายนะครับ เป็นดินเหนียวเหนียวนะครับ ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ กราฟที่เครื่องสำรวจก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะเป็นที่พื้นที่นะครับ เพราะว่าเราเห็นเป็น ชั้นดินตัวนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลองเทสดูนะครับ ตอนนี้เราซื้อกันพังมานะครับ4 ท่อนนะครับ ไม่น่าเหลือนะครับ เดี๋ยวต้องออกไปวิ่งดูนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าเราสำรวจเจอก็บ่าย 2บ่าย 3นะครับกินข้าวเที่ยงบ่าย 3ครับค่อยเริ่มนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ผลสรุปจะเป็นยังไงครับโอเคครับผม มาต่อนะครับ ตอนนี้ ทำการเป่าน้ำนะครับ น้ำเริ่มใสแล้วครับ แต่ตอนนี้บ่อตันนะครับ อยู่ที่16 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะเอาลงคว้านอีกนะครับ เพราะว่าเป็นดินเหนียวแล้วเราก็จะต่อกันพังลงไปอีกนะครับ แต่น้ำก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังไปซื้อท่อนะครับ มาต่อ จะเอาลงไปอีกนะครับ เวลาเราเอาท่อลงนะครับ มันจะ โดนดินเหนียวข้างบ่อนะครับ เดี๋ยวมันก็ถูลงไปนะครับ ก็ไปตันอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาจะเอาก้านลงคว้านใหม่อีกทีนะครับ40 เมตรครับ เอาลงไปอีกครั้ง นะครับ เป็นที่ไม่ใช่บ่อหินนะครับ จะทำยากอย่างนี้แหละครับ แต่บ่อหินก็หินแข็งเกินไปก็ ไม่ไหวครับ นะครับได้ ต้องใช้รถใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อลงไปอีกเดี๋ยวเราจะถ่ายอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ส่งงานครับบ่อลึกที่40 เมตรนะครับ นี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ช่างไม่ไหวแล้วครับเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ท่านใดนะครับสนใจอย่าลืมติดต่อนะ 0640470918 นะครับ รับบริการเจาะน้ำบาดาล